อาจารย์ทวนก่อนนะคะว่า จุดวิกฤต นะคะจุดวิกฤต C คือจุดที่ทำให้ f prime c เท่ากับ0 c เท่ากับ0หรือ f prime c หาค่าไม่ได้ หรือ f prime c หาค่าไม่ได้นะคะมาดูตัวอย่าง นะตัวอย่างที่1จงหา จุดวิกฤตของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลัง3 2x กำลัง3ลบ 3x อันดับแรกที่ต้องทำก็คือหาอนุพันธ์ใช่ไหมคะ หาอนุพันธ์แล้วก็ แก้สมการ f prime x เท่ากับ0อาจารย์เราจะดิฟไปเลยโดยใช้กฎผลคูณหรืออาจารย์จะแทรกอาจารย์จะ distribute หรือแจกแจง x กำลัง3เข้าไปอาจารย์ก็จะได้เป็น 2x กำลัง6ใช่ไหมคะ ลบด้วย 3x กำลัง4นะเพราะฉะนั้น f prime x หาอนุพันธ์เทียบกับ x 2 ตัวนี้ยังคงที่ดิฟ x กำลัง6ก็เป็น 6x กำลัง5นะ ลบ3 x กำลัง4ก็คือ 4x กำลัง3นะf prime x เท่ากับ 12x กำลัง5 12x กำลัง5ลบ 12x กำลัง3เราจะหาจุดวิกฤตได้โดยแก้สมการ f prime x เท่ากับ0ใช่ไหมคะ เพราะว่าจุดวิกฤตคือจุดที่ทำให้ f prime x เท่ากับ0เราจะต้องหาจุด x นี้แหละ นะ ฉะนั้นฉันก็ 12x กำลัง5ลบ 12x กำลัง3เท่ากับ0นะ อาจารย์เอา12หารทั้งสองข้างอาจารย์ก็ได้ x กำลัง5ลบ x กำลัง3เท่ากับ0 x กำลัง3เป็นตัวร่วมอาจารย์ดึง x กำลัง3ออกมา ข้างในก็จะเป็น x กำลัง2ลบ1เท่ากับ0 วง สองเลขสองตัวคูณกัน แล้วเท่ากับ0แสดงว่าตัวใดตัวหนึ่งต้องเป็น0ฉะนั้นเราจะได้ x กำลัง3เท่ากับ0หรือ x กำลัง2ลบ1เท่ากับ0เวลาเขียนเหมือนอาจารย์พาเขียนเลยนะคะอันนี้คือหลักการที่ถูกต้องในการ เขียนแล้วก็สรุปออกมานะ x กำลัง3เท่ากับ0อะไรเอ่ยยกกำลัง3ได้เท่ากับ0ก็เป็น0เพราะฉะนั้น x เท่ากับ0หรือ x กำลัง2 x กำลัง2เท่ากับ1อะไรเอ่ยยกกำลัง2ได้เท่ากับ1ก็คือ1และลบ1ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น x เท่ากับ1หรือลบ1ฉะนั้นตอนนี้เรามีอยู่3ตัวคือ x เท่ากับ0 x เท่ากับ1 x เท่ากับลบ1นะทั้ง3ตัวนี้สอดคล้องกับสมการนี้เพราะฉะนั้นทั้ง3ตัวนี้เป็นจุดวิกฤต เพราะฉะนั้น f มีจุดวิกฤต3จุดคือ x เท่ากับ0 x เท่ากับ1และ x เท่ากับลบ1นะ ไอเดียของการหาจุดวิกฤตมีเท่านี้เลยนะ ดิฟ แล้วก็แก้สมการดิฟเท่ากับ0ก็แก้สมการออกมา เดี๋ยวในระหว่างนี้ก็จะมี พาหาจุดวิกฤตนะคะแล้วจุดวิกฤตตัวนี้เรานำไปทำอะไร จุดวิกฤตก็คือจุดที่ทำให้กราฟเปลี่ยนใช่ไหมคะเปลี่ยนโค้งจากตรงนี้มาตรงนี้ดังนั้นจุดวิกฤตจะเป็นตัวบอกจุดสูงสุดสัมพัทธ์หรือจุดต่ำสุดสัมพัทธ์นั่นเองสัมพัทธ์หรือสมบูรณ์ ได้หมดเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเราก็จะมาหาค่าเพื่อที่จะหาจุดสูงสุดสมบูรณ์ การหาจุดสูงสุดต่ำสุด สัมพัทธ์หาได้2วิธี ต่อไปนี้อาจารย์จะใช้คำว่าสัมพัทธ์ก่อนนะคะส่วนจุดสูงสุดสมบูรณ์เนี่ยค่อยนำมาหาค่าทั้งหมด เอามาเปรียบเทียบกันค่ากันทั้งหมด ต้องหาจุดต่ำสุดสูงสุดสัมพัทธ์ก่อน จุด การหา จุด ต่ำสุด สูงสุด สัมพัทธ์ ทำได้2วิธี คือ อันที่หนึ่งใช้อนุพันธ์อันดับที่หนึ่ง อันที่สองเดี๋ยวอาจารย์ลิสต์ออกมาก่อนใช้อนุพันธ์อันดับที่สอง นะมีสองวิธีใครจะเลือกใช้วิธีไหนก็ได้ มาดูแต่ละวิธี มาดูแต่ละวิธีกัน อันที่หนึ่ง ใช้อนุพันธ์อันดับที่หนึ่ง มีหลักเกณฑ์ว่า มีหลักเกณฑ์ตรงไปตรงมานะคะให้ C เป็นจุดวิกฤต ของ f นะนั่นคือ f prime c เท่ากับ0มีหลักเกณฑ์อยู่2ข้อก็คือถ้า f prime x น้อยกว่า0ทุก x น้อยกว่า c และ f prime x มากกว่า0ทุก x มากกว่า c แล้ว c จะเป็นจุด ต่ำสุด สัมพัทธ์ดังภาพ อาจารย์เอาภาพมาไว้ใกล้ๆตรงนี้นะคะ จุด C อยู่ตรงนี้ f prime x น้อยกว่า0คือเฉียงลงมาทางนี้ ฉะนั้น f prime x น้อยกว่า0เป็นอย่างนี้ ทุก x น้อยกว่า c คือบริเวณตรงนี้นะคะทุก x น้อยกว่า c ตรงนี้ x น้อยกว่า c บริเวณฝั่งนี้ x มากกว่า c ตรง x มากกว่า c f prime x เป็น0 f prime x ก็คือ กราฟมาทางนี้ f prime x มากกว่า0ฉันมองเห็นได้ชัดเจนว่า c เป็นจุดต่ำสุด นะ มาดูเงื่อนไขข้อที่2เปรียบเทียบกับเงื่อนไขข้อ1ถ้า f prime x มากกว่า0ทุก x น้อยกว่า c สลับกันนะคะทีนี้ และ f prime x น้อยกว่า0ทุก x มากกว่า c แล้ว สังเกตว่าอาจารย์จะเขียนขนานกันเลยเพื่อที่จะให้เราเปรียบเทียบได้ง่าย c จะเป็นจุด สูงสุดสัมพัทธ์ ดังภาพลองวาดภาพว่าตัวนี้จะเป็นอย่างไร อาจารย์มี C อยู่ตรงนี้ เอาสีเหลืองอีก C อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ฝั่งนี้คือฝั่ง x น้อยกว่า c ฝั่งนี้คือฝั่ง x มากกว่า c x น้อยกว่า c f prime x มากกว่า0 f prime x มากกว่า0มาตรงนี้ f prime x มากกว่า0แล้วก็ f prime x น้อยกว่า0ทุก x มากกว่า c น้อยกว่า0มาตรงนี้ เพราะฉะนั้นเห็นได้ชัดเจนว่า c เป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์ c เป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์ นี่คือการใช้อนุพันธ์อันดับหนึ่งในการหา เพราะฉะนั้นถ้าเราหา f prime x แล้วเราก็เลือกจุดที่น้อย x น้อยกว่า c แล้วนำมาทดสอบ นะทำให้ได้2เงื่อนไขนี้เราก็จะได้ว่า f เป็นจุดต่ำสุดทำให้ได้2เงื่อนไขนี้ก็จะได้ว่า f เป็นจุดสูงสุด นี่คืออนุพันธ์อันดับที่1มีเท่านี้นะคะต่อไปมาดูอนุพันธ์อันดับที่2อนุพันธ์อันดับที่2ก็คือข้อที่2เราใช้อนุพันธ์อันดับที่2ในการทดสอบ2ใช้ อนุพันธ์ อันดับ2ในการทดสอบอันดับ2หรืออันดับที่2ก็ได้ ให้ c เป็นจุดวิกฤต ใช้อนุพันธ์อันดับที่2ง่ายๆนะคะ เป็น จุดวิกฤต อันที่1อาจารย์เขียนแบบนี้ ถ้า f double prime c น้อยกว่า0แล้ว c เป็นจุด สูงสุดสัมพัทธ์ สลับกันนะคะ f double prime c น้อยกว่า0 c เป็นจุดสูงสุด ถ้า f double prime c มากกว่า0แล้ว c เป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ c เป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ และถ้าเท่ากับ0ล่ะ ถ้า f double prime c เท่ากับ0แล้ว สรุปอะไรไม่ได้ ต้องกลับไปใช้ อนุพันธ์อันดับที่1ในการทดสอบนะคะ นะต้องใช้อนุพันธ์อันดับที่1ในการทดสอบ ข้อดีของการใช้อนุพันธ์อันดับที่2ก็คือ เราเลือกมาแค่จุด c ตัวนั้น ถ้าหาอนุพันธ์อันดับที่2น้อยกว่า0มากกว่า0เราก็สรุปได้เลยแต่ถ้าเท่ากับ0เราต้องย้อนกลับไปใช้อนุพันธ์อันดับที่1นะนี่คือ ข้อดีก็คือคำนวณง่าย นะ ข้อเสียก็คือถ้าเท่ากับ0แล้วเราต้องกลับไปใช้อนุพันธ์อันดับที่1แต่อนุพันธ์อันดับที่1เราจะต้องทดสอบหลายๆจุดที่ใกล้เคียงกับ c แล้วค่อยมาดูได้แต่อนุพันธ์อันดับที่1ใช้ได้ทุกกรณี นะ แต่ละอันมีข้อดีข้อเสีย ในแต่ละข้อต่อไปนี้อาจารย์จะ ในแต่ละข้อในการหาจุดสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์นะคะอาจารย์จะ พาหาแบบที่1และแบบที่ พาหาโดยการใช้อนุพันธ์อันดับที่1และ อันดับที่2นะเปรียบเทียบกันทุกข้อ เริ่มมาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง จงหา จุด ต่ำสุด และ จุดสูงสุดสัมพัทธ์ โจทย์จะถามสัมพัทธ์นะคะ จุดสูงสุดสัมพัทธ์ ของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลัง3ส่วน3บวก x กำลัง2ลบ 8x โจทย์มีเท่านี้เลยนะเราจะเริ่มยังไง อันดับแรกหาจุดวิกฤตใช่ไหมคะ หาจุดวิกฤต ของ f หาจุดวิกฤตของ f เราต้องหา f prime x ออกมาก่อน f prime x คืออะไร diff x กำลัง3ก็จะเป็น 3x กำลัง2ส่วน3เลขส่วน3ตัวนี้1ส่วน3ตัวนี้ยังคงอยู่เราดิฟข้างบน ดิฟเทอมที่2เป็น 2x ดิฟลบ 8x เป็นลบ8นะ3ส่วน3ตัวนี้เป็น1เพราะฉะนั้นตัวนี้เลยเป็น x กำลัง2บวก 2x ลบ8จะหา จุดวิกฤต โดยแก้สมการ อะไรเอ่ย f prime x เท่ากับ0f prime x เท่ากับ0เราก็จะได้เราเอาตัวนี้นะมาเท่ากับ0ฉะนั้นจะได้ x กำลัง2บวก 2x ลบ8เท่ากับ0นี้ตรงๆเลยนะอาจารย์หยิบ f prime x มาเท่ากับ0แก้สมการแยกตัวประกอบอะไรเอ่ยคูณกันได้ลบ8บวกกันได้4ก็จะเป็น x บวก4กับ x ลบ2ใช่ไหมคะเท่ากับ0มองอย่างนี้อะไรเอ่ยที่เข้ามาแทน ใน ตัวเลขตัวไหนที่เข้ามาแทนตรงนี้แล้วได้0มองตรงๆ ก็เป็นลบ4กับ2ใช่ไหมคะนั้น x เท่ากับลบ4และ x หรือ x เท่ากับ2เพราะฉะนั้น2จุดนี้เป็นจุดวิกฤต ฉะนั้น x เท่ากับลบ4และ x เท่ากับ2เป็นจุดวิกฤตของ f ต่อไปเราจะหาอนุพันธ์ ต่อไปเราจะหาอนุพันธ์ อาจารย์พูดผิดต่อไปเราจะหาว่าจุดนี้ ต่อไปเราจะหาว่าจุดนี้ จุดนี้จุดไหนเป็นจุดสูงสุดหรือต่ำสุด นะเราได้จุดวิกฤตแล้วอันดับแรกหาจุดวิกฤตอันดับที่2เราจะมาดูกัน อาจารย์จะพาทำโดยใช้ อนุพันธ์อันดับที่1และอนุพันธ์อันดับที่2จะหาว่า x เท่ากับ -4 และ x เท่ากับ2เป็น จุด สูงสุดหรือต่ำสุด อันที่หนึ่งอาจารย์จะใช้ อันที่หนึ่งใช้อนุพันธ์อันดับที่หนึ่ง อาจารย์ก็วาดมาเลย-4อยู่ตรงนี้2อยู่ตรงนี้ ใช่ไหมคะ-4กับ2ทีนี้อาจารย์จะใช้อนุพันธ์อันดับที่1อาจารย์ จะหาอาจารย์จะเลือก x เท่ากับ-5อาจารย์เลือก x เท่ากับ-5ช่วงนี้อาจารย์ก็จะเลือกตัวที่เราคำนวณง่าย ในระหว่างนี้จะมี0ใช่ไหมคะอาจารย์จะเลือก x เท่ากับ0ทำไมเราต้องเลือกเราจะเลือกแล้วเราจะเลือกจุดเหล่านี้แล้วแทนลงไปว่า f prime น้อยหรือมากกว่า0อันนี้อาจารย์จะเลือก x เท่ากับ3เรามาดู f prime เราต้องใส่ f prime นะ f prime เท่ากับ-5 f prime 0แล้วก็ f prime 3เมื่อกี้อาจารย์มาเขียนเดี๋ยวอาจารย์มาเขียน f prime ไว้ตรงนี้ f prime x เป็นอะไรเอ่ยเป็น x กำเอาเป็น x กำลัง2บวก 2x ลบ8ใช่ไหมคะหรือเป็น x บวก4 x ลบ2ดูแค่เครื่องหมายนะคะไม่ต้องดูไม่ต้องคำนวณไม่จำเป็นต้องคำนวณตัวเลขออกมาf ของ-5เป็นอะไร อาจารย์เอา-5มาแทนในนี้-5ได้เป็น ลบคูณลบเป็นบวกอาจารย์ได้เป็นบวกเครื่องหมายบวก นั้นเครื่องหมายบวกกราฟจะชันมาอย่างนี้ใช่ไหมคะf ของ0 f ของ0อาจารย์ก็จะได้เป็นบวกคูณลบอาจารย์ได้เป็นลบ f ของ0ก็คือเป็นลบ8ใครจะคำนวณออกมาก็ได้ เป็นลบอ่ะลบ กราฟชันมาอย่างนี้ อ่ะดู f ของ3บ้าง f ของ3บวกคูณบวกเป็นบวก ก็เป็น7คูณกันกับ1ก็เป็น7บวกเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้ว่าจากกราฟสีน้ำเงินนี้ x เท่ากับลบ4เป็น จุดสูงสุด สัมพัทธ์ x เท่ากับ2เป็นยังไงเอ่ยเป็น จุด ต่ำสุด สัมพัทธ์ ก็ตอบเท่านี้เลยนะคะ อย่าลืมว่าการใช้อนุพันธ์อันดับที่1เราจะต้องเลือกจุดที่อยู่ใน ช่วงนี้ ช่วงนี้ จุดที่อยู่ในช่วงนี้จุดที่อยู่ในช่วงนี้มาทดสอบเราจะไม่เลือกลบ4กับ2เพราะว่าลบ4กับ2คือจุดที่ทำให้เป็นศูนย์ ออกไหมเราต้องเลือกจุดใกล้เคียงดึงมาฝั่งนี้กลางๆจุดไหนก็ได้ที่ทำให้เราได้ว่าที่ทำให้เราคำนวณออกมาได้ ดูแค่เครื่องหมายนะคะไม่จำเป็นต้องดูตัวเลขแต่ดูตัวเลขก็ไม่ผิด นะ อ่ะอาจารย์ใช้อนุพันธ์อันดับที่1อ่ะเราลองมาดูว่าอนุพันธ์อันดับที่2จะให้ผลเหมือนกันไหม ต้องได้ผลเหมือนกัน นะ เรามาดูอนุพันธ์อันดับที่2ใครชอบวิธีไหนเอาวิธีนั้นแต่ต้องให้ได้แต่ต้องถูก อ่ะ ใช้อนุพันธ์อันดับที่2ใช้อนุพันธ์อันดับที่2ใช่ไหมคะเราต้องดิฟ2ครั้งอาจารย์ f prime x เมื่อกี้เป็นอะไร f prime x เป็นx กำลัง2บวก 2x ลบ8เห็นไหม f double prime เท่ากับ 2x บวก2ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามี อะไรเอ่ย x เท่ากับลบ4และ2เป็นจุดวิกฤต เพราะฉะนั้นอนุพันธ์อันดับที่2เราก็ใส่ f double prime ของลบ4กับ f double prime ของ2ลงไปเลย นะเราจะไม่เลือกจุดใกล้เคียงเราใส่จุดวิกฤตลงไปเลย โอ้เรามี x เท่ากับลบ4และ x อาจารย์ และ x เท่ากับ2 เป็นจุดวิกฤตนะอาจารย์เขียนลูกศรตรงนี้นะคะ f เท่ากับลบ4ก็เป็น2คูณลบ4บวก2ออกมาเป็นลบแน่นอน เท่ากับลบ6 f double prime น้อยกว่า0เป็นยังไงเอ่ย ให้จุดสูงสุด ฉะนั้น x เท่ากับลบ4เป็นจุดสูงสุด f เท่ากับ2ล่ะ f เท่ากับ2เห็นชัดว่าเป็น6ให้จุดต่ำสุด เราจะไม่มอง เราจะดูที่จุดตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้น x เท่ากับลบ4เป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์ นะ x เท่ากับ2เป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ นะ การใช้วิธีนี้ให้ผลเดียวกันกับ การใช้อนุพันธ์อันดับที่1ทดสอบนะงั้นอาจารย์ทำให้ดูทั้งสองแบบ เดี๋ยวเรามาต่อกันเทปหน้าอีก2ตัวอย่างนะคะจะได้แต่ละเทปไม่ยาวนะคะ